เพลี้ยโคมคอยาว วงจรชีวิตของเพลี้ยโคมคอยาว 1. ไข่ วางเป็นกลุ่มบนกิ่งไม้ หรือใต้ใบ ระยะเวลาเป็นไข่ประมาณ 2ถึง4 สัปดาห์ 2. ตัวอ่อน Nymph ไม่มีปีก ลำตัวลายดำถึงขาว เคลื่อนที่เร็วกว่าตัวเต็มวัย ระยะนี้จะลอกคราบ 3ถึง4 ครั้ง 3. ตัวเต็มวัย Adult มีงวงยาวสีแดง ลำตัวเขียวมีจุดเหลืองเป็นเอกลักษณ์ ชอบเกาะนิ่งๆตามผนัง หรือโคนต้นไม้ อายุประมาณ 1ถึง 3 เดือน พฤติกรรม ไม่ทำอันตรายต่อคน ไม่กัด ไม่ต่อย ตัวเต็มวัยบินไม่เก่ง แต่กระโดดได้ ชอบดูดกินน้ำ เลี้ยงต้นไม้ เช่น ลำไย มะม่วงลิ้นจี่ มักออกมาให้เห็นมากขึ้นในช่วง ฤดูฝนถึงต้นฤดูหนาว วิธีจัดการแบบไม่ทำร้ายแมลง 1. ย้ายออกไปนอกบ้าน ใช้แก้วถ้วยครอบเบาๆ แล้วค่อยๆเขี่ยให้เข้าไปในภาชนะ นำไปปล่อยนอกบ้านหรืออามต้นไม้ 2. ลดแหล่งดึงดูด ปิดไฟหน้าบ้านที่สว่างมากๆ เพราะแมลงชนิดนี้ชอบบินเข้าหาแสง ปิดช่องเล็กๆอามผนัง หรือประตูที่แมลงเข้ามาได้ 3. ทำความสะอาดต้นไม้ แมลงชนิดนี้ มักมาพร้อมมดที่ชอบกินน้ำหวาน ที่มันขับออก ล้างต้นไม้ด้วยน้ำฉีดเบาๆ ตัดกิ่งที่มีรอยไข่หรือคราบน้ำหวาน 4. ไม่จำเป็นต้องฉีดสารเคมี เพราะไม่ใช่แมลงที่ทำลายพืชหนัก และสารเคมีจะกระทบแมลงที่เป็นประโยชน์อื่นๆ